หลังจาก render ภาพแบบแรกไปก็ยังไม่ค่อยพอใจผลลัพธ์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นJarnNanก็เลยจัดวางวัตถุที่อยู่ในซีนใหม่อีกครั้งนะคะ ก็คือ Copy ตัวโต๊ะแล้วก็จัดวางให้มีหนังสือกระจายพื้นที่ออกเพื่อให้ซีนเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากขึ้น วิธีทำให้จอกว้างแบบนี้คือการกด Ctrl Space Bar นะคะ ก็จะเป็นการจัดวางใหม่ จากนั้นแสงที่อยู่ในซีนจะประกอบไปด้วยตัว Sun ซึ่งตั้งค่าเป็นสีส้ม โดยมีความแรง10นี่คือ Preview Render ที่เกิดขึ้น จะเห็นว่าแสงที่ลอดผ่านหน้าต่างออกมา มีลักษณะเหมือนกับเป็นฝุ่นๆ เป็นแสงที่ลอดอย่างสวยงามนะคะ ลอดเข้ามา วิธีการทำให้เราเห็นเป็นแสงแบบนี้ เวลาที่เลื่อนเนี่ยก็จะสวยงามเป็นฝุ่นๆนะคะ ก็สามารถจะตั้งค่าได้อย่างง่ายมาก คือ ไปที่ Shading นะคะ ตั้งค่าที่ตัวไฟ เปิดเป็น World จากนั้นสร้างโหนดที่ชื่อว่า Volume Scatter ขึ้นมานะคะ ไปที่ Add แล้วก็เสิร์ชหาคำว่าพิมพ์เลยนะคะ Volume จะมีคำว่า Volume Scatter เอามาวางไว้ในฉาก แล้วก็ตั้งค่า Density ลดลง นำส่วนสีเขียวไปไว้ที่ Volume แล้วเราก็มาดูผลลัพธ์กัน สำหรับผลลัพธ์ก่อนก็จะเป็น HDRI ปกตินะคะ แล้วก็แสงจะวิ่งเข้ามาปกติ หลังจากถ้าหากใส่แบบปกติเข้าไป เพราะว่าค่าแสงเนี่ยก็จะค่อนข้างผิดเพี้ยน ก็เลยจะตั้งค่าเป็นสีเทานะคะ ตั้งค่าสีอื่นๆก็จะได้สีตามที่เราเลือกเหมือนกัน แล้วก็ค่า density ก็คือความแรง ถ้าหากใส่มากเกินไปก็จะมืด ถ้าใส่ลดลงก็จะยิ่งสว่างมากนะคะ แต่ยิ่งเข้าใกล้กับศูนย์จะยิ่งสว่างมาก แต่ถ้าเป็นศูนย์เลยก็จะหายไป ยิ่งมากก็ยิ่งจางลงนะคะ จากนั้นก็ปรับค่าเล็กน้อยประมาณ 0.2 ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับซีนของเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ห้องเวทมนต์ที่ดูเท่ขึ้น ดูมีมนต์ขลังมากขึ้น จากนั้นในส่วนสุดท้ายอาจารย์แนนได้ใช้เอฟเฟกต์เวทมนต์ที่เป็นตัวฝุ่นเข้าไปหลังจากที่เราเรียนรู้เอฟเฟกต์เวทมนต์ในบท 6 ก็จะน่าจะสามารถจะทำเป็นตัวฝุ่นได้นะคะ ตอนนี้จะยังมองไม่เห็น